สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับผม อ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาดูดักแด้นะครับ ดักแด้ตีหนอนน้ำหนักยี่สิบห้ากรัมนะครับ นี่ตัวนี้นะครับน้ำหนักหนอนยี่สิบห้ากรัมเลยครับเนอ ก็จะได้ทรงนี้นะครับ ที่ผมเอาหนอนน้ำหนักยี่สิบห้ากรัมขึ้นเพราะว่าอย่างเงี้ยครับมันจะได้เป็นทรงทรงส่งนะครับเนาะนี่นี่เป็นทรงส่งเนออ่าเดี๋ยวเราจะ เอามาให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเนาะหนอนตัวนี้มาดูหนอนตัวนี้กันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเทนี่เนาะ ค่อยเทค่อยๆเท ปึ๊บ หน้านะครับ เนี่ยฮะนี่กำลังหลอกขาบนะครับ กำลังหลอกขาบนะครับตัวยังใสอยู่เลยนะครับ เนี่ยกดมันยังบุ๋มเนี่ยเขามันก็ยังพับอยู่นะครับเพราะมันกำลังออก นะครับให้ดู เนี่ยครับ ถ้าหนอนยี่สิบห้ากรัมนะครับน้ำหนักหนอนยี่สิบห้ากรัมมันจะได้ ทรงอี้นะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับมันจะมาเป็นแซมนะครับมันจะนี่ถือว่าเป็นทรงมีทรงดีแล้วนะครับอ่า ทรงดีละ นี่ครับอ่า ดูทรงกวางนะครับถือว่างามเลยนะครับ ถือว่างามเลยนะครับ นี่แหละครับ อึบอึบอึบเดี๋ยวเนอร์ ก็ครับเนี่ย สาเหตุที่ผมเอาหนอนน้ำหนักยี่สิบห้ากรัมขึ้นนะครับ ถ้ายี่สิบห้ากรัมมันจะเป็นอีนะครับเนี่ยถ้าเราขาบมามันก็จะงามนะครับ เราขาบมันก็จะงามเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ปืนงอนนะครับปืนงอนหัวยกนะครับ นี่หนอนยี่สิบห้ากรัมนะครับ หนอนยี่สิบห้ากรัมนะครับน้ำหนักหนอนยี่สิบห้ากรัม แต่ถ้าน้ำหนักหนอน อ่าหนักกว่านี้นะครับเนาะโอ้มันก็จะส่งไปกว่านี้นะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ นี่ครับนี่หนอนยี่สิบห้ากรัมนะครับ เนี่ย นี่แหละครับหนอนยี่สิบห้ากรัมแน่นะครับ จากนั้นเราก็เอาใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บ นี่ ไปอยู่ของมันไปนะครับ นี่ ขั้นตอนนี้หลังจากนี้แยกยังได้แหมนะครับก็บ่ต้องแยกอย่างไรแล้วครับ ก็รอจนมันเป็นกวางเลยนะครับ ปิดก็ ปิดก็ได้บ่ปิดก็ได้เพราะว่าผมมีฝานี่ครับ แน่ถ้ามีฝาเนี่ย ปุ๊บนี่ครับ นี่เบอร์หนึ่งซาวห้ากรัม สองห้ากรัมนะครับ คำมีฝาอากาศมันก็ เข้านะครับ แต่ว่าก็ได้แล้วครับ มันก็ไม่แห้งเพราะว่าในห้องของผมนี่มันเป็นห้องที่คุมอุณหภูมิตัวนะครับ เนี่ยนะครับ นี่กวางเซาห้ากรัมแอนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเนอะช่องของผมมีชื่อว่าช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาวันนี้ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดถูกใจกันนะครับ สามารถค้นหาช่องของผมได้นะครับ พิมพ์ใน YouTube นะครับ พิมพ์ว่าทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับอ่าก็จะมีช่องผมขึ้นมานะครับเนาะ เริ่มละผมก็เอาแด้มาให้ดูนะครับ ถ้ามีแด้ขึ้นมาก็จะเอามาให้ ชมนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม